สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน มาเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้กินข้าวกับแกงหน่อไม้ส้ม ใส่ไก่จ้ะ ใส่ไก่เน้นไก่ หน่อไม้ส้มก็เฮ็ดเอง มื้อนี้ฮ้อนแต่เช้า เลยใส่เสื้อหมักกะแลง แต่บ่เห็นหน้า <laughs> เสื้อหมักกะแลงเสื้อเคาะปลาเช่า ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆล่ะโฆษณาก็บ่มี แก้ไขบ่เป็น ก็เลยบ่มีโฆษณา บ่ได้ค่าโฆษณา ก็ได้ยอดวิวนั่นเนาะพี่น้องเนาะ ฝากให้ด้วยจ้ะเด้อ ฝากสนับสนุนผู้เฒ่านี่เด้อจ้ะพี่น้อง คลิปสั้นก็มีจ้ะ ติ๊กต็อก ก็มีเด้อจ้ะเด้อ แต่ละมื้อแต่ละเว็นจักสิเฮ็ดคอนเทนต์หยังเนาะพี่น้อง ก็กินข้าวนี่ละ กินข้าวแน่นั่งเบิ่งกระรอกแน่ สองตัวสามตัวแล่นไปแล่นมาอยู่เนี่ย คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะพี่น้องเด้อพ้อกันใหม่เด้อจ้ะเด้อโชคดีมีชัยสุขภาพแข็งแรงนะคะ บ๊ายบาย